เอาเลยครับผมท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle นะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นด่าน Redzone ที่มันอัปเดตเข้ามาใน part 2จะมาเริ่มด่านแรกเลยก็คือด่านของ Movie Boss นะเจอกับ Cooler นะครับผมซึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนเพราะนี่ก็คือเป็นด่าน Redzone ช่วงที่2นะคือมันอัปเดตเข้ามาช่วงที่2ก็คือ part 2แล้ว นะได้ข่าวว่ามันก็ตีแรงขึ้นเยอะนะพวก Cooler พวก เบบี้อะไรอย่างเงี้ย นะซึ่งเดี๋ยวผมมาลองเล่นกันนะครับอันนี้เป็นการ test ครั้งแรกนะผมไม่เคยลองเล่นมาก่อน นอกจากว่านับจากเซิร์ฟเวอร์ Japan เซิร์ฟเวอร์ Japan เคยเล่นบ้างแต่ว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> จำไม่ได้แล้วจริงๆอันนี้ยอมรับเลยนะงั้นเดี๋ยวมาลองเล่นกันครับทีมเนี่ยผมจะลองจัดเป็นทีมนี้ก่อนเพราะว่าผมก็ไปดูมาว่า phase สุดท้ายจะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็เลยพยายามจัดตัวละครสีแดงไป เยอะอยู่เหมือนกันประมาณ3ตัวได้เอาไปรีบปิด job damage เพราะได้ข่าวว่าข้อมูลของด่านนี้ก็คือ มันใน phase Cooler Final Form ครับมันจะนับเวลาถอยหลังเว้ยแล้วพอมันนับเวลาถอยหลังสำเร็จอ่ะมันจะโจมตี damage แรงมากๆ คือทำให้เราตายเลยก็ว่าได้ดังนั้น ต้องรีบทำตัว damage ให้มันเอาไปฆ่า Cooler ด่านสุดท้ายให้มันได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า ผมจะเล่นผ่านหรือเปล่านะครับในการ test ครั้งแรกรอบแรกในการลองเล่นครั้งแรกของผมจัดมา เปิด turn มันยังไงยังไงอยู่เนี่ย เปิด turn ได้ค่อนข้างจะ <laughs> เหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่รู้สึก7ปีแม่งมาพร้อมกันได้ไง นั่นแหละได้แหละนะได้อยู่ item เราใช้ได้ไหมมันมีการ์ดอยู่นะ7ปีเนี่ย180,000 defense มีการ์ดลองแทงก่อนแล้วกันผมจะตีใส่ตัวสีฟ้าก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาตอน turn หน้าทีมเราตัวสีแดงเยอะตีไปก่อนเลย ฮึบแบบนี้โอเค ผมอาจจะไม่ใช้ item ในตอนนี้นะไม่รู้ว่าจะเป็นทางเลือกที่ถูกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า มันก็ต้องลองดูก่อนต้องค่อยๆดูกันก่อนว่าเป็นยังไงจะไหวหรือเปล่า ลองดูครับผม คือถ้าโดนไม้ตายน่าจะโดนแรงแต่อย่าลืมว่าโกเต้าเขียว ECA อ่ะมันสามารถ debuff ตัวร้ายฝ่ายตรงข้ามได้แล้วไอ้ลูกกระจอกพวกนี้ครับมันไม่สามารถกัน debuff ได้ไง ถ้ากับว่าตอนนี้โกเต้าเขียวได้ debuff ไปแล้วนะ debuff ATK Defense ฝ่ายตรงข้าม 20% ก็จะได้โดนโจมตีเบาขึ้นนะสำหรับทีมเราในตอนนี้นะครับโอเค โกเต้าเขียวยังคงได้ passive ในการใช้ตรงนี้อยู่นะ ใช้ได้นะ passive แบบนี้ในช่วงเริ่มต้น phase แรกๆเนาะเวลาเจอกับพวกลูกน้องพวกตัวกระจอกทั้งหลาย นะครับ โอเคติดเบิ้ล7ปีฆ่าจนตายเนาะทาวเซอร์ไม่ตายเข้ามาเท่าไหร่ ไม่เข้าโอ้สบายฮะ อย่างว่าครับเราตีเบิ้ลไปตั้ง2ทีเนาะตีไม่ตาย3รอบ stack 3รอบแล้วก็ตัวของโอเต้าได้หัก damage ฝ่ายตรงข้ามด้วยเคาน์เตอร์ เตะเสยหน้าไปทีนึงดิเฮ้ยหมั่นไส้ว่ะตีเข้าสีไป2ล้าน เมื่อกี้เราเก็บ passive ไม่เต็มนะโกต้าเขียวเนี่ย พอดีเพิ่งไปทำคลิปมาแล้วแบบมันอินไง <laughs> เลยอยากมาลองเล่นแล้วมันก็เล่นได้อยู่นะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการโจมตีไม้ตายไปก่อนสัก2ครั้งนะโกต้าเขียว เทาเซอร์มันก็หลบเก่งจังวะหลบ2รอบแล้วนะเห็นนะเมื่อกี้หลบไป2ทีอ่ะ ตอนนี้ผมจะใช้ item ดีไหม เอาไงกับชีวิตดีวะใช้ item ดีปะ ถ้าไม่ใช้ก็อาจจะโดนหนักมากๆเลยนะจนแบบอาจถึงขั้นตายได้อยู่เหมือนกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสี่ยงเกินไปผมอาจจะต้องใช้ item กันไปก่อน ใช่ไหมล่ะกันไปก่อน ก็ได้อยู่นะเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่ามันจะโจมตีไม่ตายมาใส่ใครครับแล้วตัวตอนเนี้ยตัวในทีมเราอะมันดูบางไง ถึงมันอาจจะดูแบบว่ามันอาจจะใช้ดูไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่าผมเอา safe ดีกว่า ผมไม่มั่นใจว่าศัตรูมันจะโจมตีแรงขนาดไหนและจะตีใส่ใครด้วย ถ้ามันเบต้าล่างสีผมโดนไม้ตายเข้ามา2ทีติดอ่ะก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ เราจะสามารถไปหวังพึ่งเคาน์เตอร์ไม้ตายจากเบต้าอย่างเดียวไม่ได้ครับมันก็หวังได้แต่มันคือถ้ามันตายมันก็ตายอ่ะถ้ามันไม่หลบมันก็ตายอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็ผมเน้นไปทาง safe ไปก่อนแล้วกัน นะโกต้า5ปีนี่คือเอาไว้ทำหน้าที่ในการ รีด damage ในช่วงท้ายเกมนะครับ ตอนนี้ก็ stack ไปก่อน นะถือว่ายังดีที่ว่าโกต้าตัวแดงเมื่อกี้ได้ stack ไป2ทีจากการตีไม้ตาย2รอบนะครับอย่างนั้นน่าจะได้อยู่แหละ ช่วงท้ายเกมน่าจะได้พอทำ damage กับเขาบ้าง นะอันนี้ผมมาเน้นเอามาเน้น damage อย่างเดียวนะไม่ได้เน้นการแทงหรืออะไรเลยฮะตัวนี้อย่างรู้กันตัวละครสาย damage อยู่แล้ว ตา5ปีโอเค เนี่ยเราจะให้โคต้าเขียว ให้ต้าเขียวตีไปก่อน ให้ต้าเขียวได้แตกไปก่อนแล้วก็ตามด้วย7ปี7ปีค่อยว่าทีหลังก็ได้นะครับ <laughs> แต่จริง จะให้ใครให้7ปีแตกก่อนน่าจะเป็นทางที่ดีกว่าปะ เขาเตะอีกรอบครับผมเตะเสยหน้าไปเอ้ย critical ด้วยโอเคสุดท้ายก็คือ7ปีไม่ได้ stack ATK Defense เพิ่มครับโกต้าเขียวแม่งเตะตายก่อน เคาน์เตอร์ไม้ตายของเขาอะไรนะเคาน์เตอร์เกตแชนอะติดบ่อยมาก <laughs> อย่างว่าครับคือโดนไม้ตายมา2ทีนะในการเล่นรอบนี้แม่งเคาน์เตอร์2ทีละ ก็ถือว่า top form จัดๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ Cooler ร่าง Final Form อ่ะมันล็อกแล้วหลบหรือเปล่า ขอเช็คร่างนี้หน่อยว่าร่างนี้ร่าง Cooler แบบร่างเนี้ย มันล็อกแล้วหลบไหม ความสามารถมีอะไรบ้าง ก็กัน seal กัน stun การลด ATK Defense แล้วก็ ไม่ล็อกหลบนะมันไม่สามารถกันหลบได้แต่ว่ามันมีโอกาสในการหลบเองด้วยอะไรงั้นก็อาจจะ มันอาจจะหลบเก่งหรือเปล่า ลองเล่นดูแล้วกัน 7ปีเพิ่งแปลงร่างเก็บไว้ก่อน7ปีเนี่ย ลูกแก้วแม่งดูยังไงยังไงชอบกลวะ ลูกแก้วเซ็ต ไม่ได้ แปลงร่างเลยไหมแปลงร่างเวต้าเลยปะ แปลงตอนนี้ defense เท่าไหร่270,000ผมว่าถ้าเกิดว่าจะแปลงเลยก็อาจจะได้อยู่นะ แปลงแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการการตีเข้าสีครับตอนนี้ผมไม่สามารถเก็บ24คีได้แล้วคือร่างต้นเวลาเก็บ24คีไม่ได้มันก็ตีเข้าสีไม่ได้งั้นผมขอสู้แปลงร่างเป็นร่างเวต้าเพื่อเอาตีเข้าสีเลยดีกว่า นะ มา จัดการเลย บอลลุงไม่ต้องเก็บหรอก เก็บบอลนี้ไปได้คีเยอะกว่า5ปีเราก็เก็บตรงนี้ไปครับ5ปีเสียดายแม่งโผล่มาจังหวะที่แบบ <laughs> จังหวะที่ turn มันลิงก์ด้วยกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้เบต้าร่างสีโดนเตะทีละ40,000เลยเหรอ มันสีฟ้าเลยนะแรงมาก ดังนั้นไอ้ตรงโกเกต้า5ปีเราต้องติดโอกาสหลบให้ได้นะถ้าไม่ติดก็น่าจะโดนเตะหลักแสนกว่าเลยน่าจะโดนเจ็บมากๆเลยอ่ะ <laughs> อันนี้น่ากลัวจริงว่ะ ไม่ใส่แม้แต่ใส่เบต้าสีผมด้วยนะมันจะเก็บไว้ใส่โกเกต้าแน่นอนเชื่อผมดิ โกเกต้าร่าง4 7ปี8,400,000นะครับผมไป ไม่แน่นี่อาจจะได้เฮ้ยไม่แน่มันยกเลิก action ไงยกเลิก action ลืมไปเลยว่ามันสามารถยกเลิก action ได้นะครับผม ไม่ดิมันยกเลิก action แค่ในช่องของมันเองเดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ชัวร์ว่าไอ้ passive ในการยกเลิก action ของมันนะมันยกเลิกยังไงอ่ะมันยกเลิกช่องถัดไปของเรา แบบช่องต่อช่องหรือว่านับช่อง3ของเพื่อนด้วยนับปะ เหมือนจะไม่นับปะวะ หรือนับวะ <laughs> เวต้าติดเบิ้ลการันตีฮะ โอ้โหเลื่อนเหลือนิดเดียวโอเคมันยกเลิกโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจโอเคงั้นก็ถือว่าดีครับ เบโต้แปลงร่างได้คิดว่าแปลงร่างเลยน่าจะได้นะ ถ้าแปลงร่างเลยก็คือจะได้2ไม้ตายด้วยครับแปลงร่างดีกว่า โอเคไม้ตายใส่ช่องไหนดักหน้าโอเคถ้าผมไม่แปลงร่างผมไม่รู้เนี่ย ดักหน้าไม้ตายเหรอ ตอนเนี้ยตัวละครที่สามารถไปแทงดักหน้าได้มีแค่โกเกต้าเขียวนะครับ7ปีแทงไม่ได้แพ้ทางธาตุเบโต้เวอร์ไวนี่ยิ่งหนักเลยครับบางมาก คุณเชื่อไหมว่าโกเกต้าผมจะเคาน์เตอร์ไปเชื่อปะ <laughs> ลองดูไหมล่ะ เขาแบบเขาไม่เคยทำให้เราผิดหวังมาถึง2ครั้งด้วยกันครั้งเนี้ยมันจะรอดหรือเปล่ามาลองดูแล้วกันนะ น่าสนใจลองแทงดูปะล่ะลองดูดิ ของแบบนี้มันต้องลองดูบ้างแหละ แต่มันจะไป ถ้ามันไม่เคาน์เตอร์ขึ้นมามันก็สวยเหมือนกันนะ แล้วแม่งเลือดเหลือนิดเดียวแม่งไม่ตายแต่แรกดูดิเป็นปัญหาลวนลามหนักเลยอะ ปัญหาแม่งลามไฟลุกเลยฮะเดี๋ยวก่อน บอลเอาไงดีวะถ้าโดนไม้ตายเข้ามา defense หลัก 230,000นี่จะเอาอยู่เหรอ ก็รู้ว่า Cooler มันตีแรงขนาดไหนถ้าในกรณีเลวร้ายสุดผมคิดว่าน่าจะโดน damage เข้ามาหลัก 600,000ได้เลยอะ แล้วเรามีเลือด 700,000เราไม่น่าจะตายทันทีแต่ว่าน่าจะเกือบเดี้ยงอะ ดังนั้นเพื่อความชัวร์ผมต้องใช้ item ผมต้องใช้ item ครับไม่งั้นไม่ได้ว่ะ จะมาหวังกับโอกาสหลบอย่างเดียวไม่ได้บางทีอาจจะไม่ติดจังหวะนี้ก็ได้อะ 70% ของมันอะติดปะ ไม่ติดนั่นไงแม่งถ้าผมไม่ใช้นี่ผมจะโดนหนักแน่ๆเท่าไหร่วะ ฮึบ 190,000โอเคถ้าไม่ใช้น่าจะโดนเท่าไหร่แบบ 300,000 400,000 500,000ได้เลยนะ หลบไม้ตายโกเจต้าเขียวไม่เป็นไรดีครับจะได้ให้7ปี stack เพิ่มไปอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก จริงๆจะหลบอีกก็ได้นะแล้วค่อย7ปีให้ตีเบิ้ลซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็ stack เพิ่มอีกทีนึงก็ได้นะ <laughs> จริงๆ Cooler จะหลบอีกก็หลบได้นะ Cooler ไม่ได้ห้ามนะจังหวะเนี้ยมันน่าจะตายแล้วไง มาครับเนี่ยแหละ phase ของ Cooler ตรงนี้มันจะนับไม้ตายเขาดาวนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่อะไรเท่าไหร่งั้นก็รีบปิดฉาก damage ไปเลย ซึ่งก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะตัวละคร damage เราเยอะมากตอนนี้นะครับ โอเคผมคิดว่าผมน่าผ่านแล้วแหละเพราะเดี๋ยว turn หน้ามีโกเจต้า5ปีด้วยแหละ แค่ turn นี้น่าจะเป็น damage ที่แบบแรงพอควรในการที่ทำให้ Cooler มันเลือดต่ำกว่า 50% ได้แล้วอะตอนเนี้ย เพราะแต่ละตัวคือ damage แรงมากครับ ใน turn นี้นะ คือแบบเหล่าสหายร่าง4มาหมดเลยครับทั้งโกคูเบกาต้า4แล้วก็โกเจต้า4ในจังหวะนี้ critical ครับ เบิ้ลครับ ไปเลยเบิ้ล high chance 5,600,000อุ้ย ไปเข้าไป แยกเงาพันล่างแล้วก็ขึ้นเตาโคนคาเมฮาเมฮา อีกรอบนึงสวย 6,100,000 โกเจต้าแม่งโคตรของจริงครับผมไป โอเคผมว่าผมชนะแล้วเพราะเดี๋ยว turn หน้าก็โกเจต้าตัวเพื่อนได้แปลงร่างได้กด active ด้วยเพราะว่าศัตรูมันเลือดต่ำกว่า 50% แล้วนะครับ นะแต่คืออย่างที่ผมได้บอกไปคือมันต้องรีบปิด job ให้ได้ภายใน2 turn แรกเลยเพราะคิดว่า turn ที่2ของมันเนี่ยมันจะตีไม้ตายเข้ามาช่องสุดท้าย ถ้าเราไม่สามารถปิด job มันได้ภายในช่วง2 turn แรกในร่าง Final Form Cooler เราตายได้เลยเว้ย งั้นก็อยู่ที่ damage ของทีมเราว่า damage ทีมเราพอหรือเปล่า นะครับ โอเคจบละ แล้วกันผมยังไม่ได้เช็คไอ้นั่นเลยยังไม่ได้เช็คเอฟเฟกต์ Cooler ก็เหมือนกับร่างเมื่อกี้เลยนะก็คือหลบได้การ stun การ seal แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแหละโอเคงั้นก็ มาโคเกต้า active ไปฮะ ตายปะ ไม่ตายปะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จริงๆผมอยากให้7ปีได้กด active ปิด job ก็จะดีมากเลยนะ <laughs> แต่ว่าผมอยากให้โคเกต้าเขียวได้นั่นมากกว่า โคเกต้าเขียวไม่ดิเอาชัวร์ดีกว่าเว้ยตอนนี้ item เราหมดไปแล้ว <laughs> item เราหมดไปแล้วถ้าเกิดโคเกต้าเขียวโดนเตะธรรมดาดอกก็ใส่ขึ้นมานี่ก็ปัญหาเหมือนกัน <laughs> อันตรายอะ active ปิดฉากเลยครับจบดีๆเหอะ จบได้ก็จบไปนะโคเกต้า ไป ปลดปล่อยพลังเต็มที่ จะจัดการในสิ่งนี้แหละ Ultra Big Bang คาเมฮาเมฮา ตาย Cooler อุ้ย ร้อยตายโหงไป ก็ถือว่าเป็นด่านที่ ได้อยู่นะไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ เราต้องมีตัวละคร damage พร้อมจริงๆอ่ะแล้วก็แบบเอาตัวละคร damage ที่เรามีไปถล่มในพวก phase Cooler สุดท้ายให้ได้เร็วๆก็จบแล้วนะครับ ก็คือถ้ามี7ปีก็แบกสบายแล้วคิดว่า7ปีพอเล่นได้แบกได้อยู่ในช่วงด่านแถวๆเนี้ย นะยังคงแบกได้อยู่7ปีนะครับ ยังไม่ถึงขั้นหนักหนาสาหัสมากเนาะโอเคก็ผ่านแล้วสำหรับด่านของ Cooler นะครับเดี๋ยวไปเจอกันด่านใหม่ ต่อจากด่าน Cooler ก็เป็นด่าน Android 13 ใช่ไหมนะฮะได้ข่าวว่าด่าน13นี่คือมันตีไม้ตายดักหน้าทุกครั้งใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปลองว่ากันทีหลังนะครับโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย